สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการปลูกการเลี้ยงหอยขม เกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำมาเสนอนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูมอนสเตอร่าไจแอนท์ครับมอนสเตอร่าไจแอนท์ตัวนี้นะครับ เราเลี้ยงเขาตั้งแต่ต้นเล็กๆ ตั้งแต่ใบเขาไม่มีรูครับ จนตอนนี้ เห็นแล้วครับ นี่คือหน้าตาของมอนสเตอร่าไจแอนท์ครับ ที่เราเลี้ยงเราขุนมากับมือครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงต้นไม้ที่มีในกระแสนะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลได้มาฟรีๆครับ มีคนเขามอบให้ต้นเล็กๆเขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงเอา ก็เหมาะครับสำหรับ ผู้ที่ จะมาเล่นต้นไม้ใหม่ๆนะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงอย่างเรา เราก็ค่อยเลี้ยงเอา เราจะได้รู้ว่าเขาชอบที่แบบไหน ปุ๋ยแบบไหน ใส่กระถางมีอะไรมั่ง เราก็ค่อยดูแลไป จนเขา เติบโต แล้วก็อยู่รอดแล้วก็ เป็นไปตามสูตร เป็นเป็นตามพันธุ์ที่เขากำหนด ก็เป็นเรื่องที่เราภูมิใจครับพาทุกท่านมา ยินดีกับเรานะครับ ก็คือสามารถที่จะเลี้ยงมอนสเตอร่าไจแอนท์ ให้มีใบ เป็นรูได้ นี่ก็คือความภาคภูมิใจของนักเลี้ยงนักปลูกพืชมือใหม่อย่างเรานะครับ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับสำหรับมือใหม่อย่างเรา พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ